เป็นงานใหญ่แห่งปีของไออราที่ห่างหายจากการปล่อยผลิตภัณฑ์ใหม่ไปหลายปีเพราะว่าจะพัฒนาสูตรได้แต่ละอย่างนั้นไม่ดีจริงซีโอไม่ยอมปล่อยขายแน่นอนล่าสุดรซีโอตัวแม่อายุน้อยร้อยล้านอย่างแอนรุจิบรามาน้อยหรือแอนไออราทุ่มง,งบมากกว่า3ล้านบาทจัดทุกอย่างให้อย่างยิ่งใหญ่ พิเศษสำหรับตัวแทนประเทศไทยและเมียนมาบอกไดยเลยว่าห้างแตกของจริงพร้อมเปิดตัวอย่างเป็นทางการบุกตลาดสกินแคร์ทุกรูปแบบงานนี้ยกทัพศิลปินและดาราชื่อดังทั้งฝั่งไทยและเมียนมารวมไปถึงสาวสวยมิสแกร์เมียนมาและอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังรวมแล้วเกือบสิบท่านกับเหล่าเซเลบิตี้ทั้งไทยและเมียนมานำทีมโดยพระเอกหนุ่มสนยุกทรงภัยสารไปทาคนลินลี่พันธิลาวินปานสิริธนาโชตสาวสาวมิสแกร์เมียนมา คุณแทสูงเงียนเจ้าของมงกุฎในปีนี้และคุณมีมีม,มิสแกน2022ด้วยค่ะสำหรับงานวันนี้ก็รู้สึกว่าประทับใจมากๆนะคะที่ศิลป,ปินทุกคนนะคะเข้าร่วมง,งานนี้อย่างออแฮปปี้มากๆนะคะเพราะว่าแฟนคลับมากันเยอะมากๆค่ะแล้วก็ขอบคุณทั้งลูกค้าเมียนมาแล้วก็ลูกค้าในไทยมากๆนะคะที่สนับสนุนไออา่ามาตลอดค่ะ ก็รู้สึกประทับใจค่ะขอบคุณขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ให้เกียรติร่วมง,งานกับไอออร่านะคะก็รู้สึกว่าทุกคนเนี่ยออพิเศษมากๆนะคะที่มาร่วมง,งานนี้เพราะว่าแอนตั้งใจมากๆนะคะทุกรายละเอียดก็คือดูงานเองทั้งหมดะค,ะค่ะสินค้าที่เปิดตัวไปนะคะเป็นดีมินโทเนอร์แล้วก็ลาเม่าครีมเจลนะคะสตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะสำหรับคนผิวแพ้ง่ายค่ะไม่มีน้ำหอมแอลกอฮอล์พาราเบนนะคะช่วยในเรื่องของผิวกระจางใสนะคะแล้วก็ทำให้ผิวหน้าของเราสุขภาพดีด้วยค่ะ การตลาดนะคะต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ทํามานะคะอย่างที่บอกเลยว่า9ปีเราไม่เคยมีท e ีเซนเตอร์เลยนะคะเราขายกันแบบปากๆนะคะแล้วก็ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำตลอดเพราะฉะนั้นนะคะสินค้าของเรานะคะจะเป็นสินค้าคุณภาพนะคะแล้วก็ราคาที่เหมาะสมค่ะเรายังจะโปรโมตนะคะต่อไปคะ่ะแล้วก็สามารถโปรโมทผ่านสื่อต่างๆนะคะทางช่องทางโซเชียลทั้งไทยและต่างประเทศค่ะ สินค้าของเอลรานะคะที่ขายมาตลอด9ปีนะคะแล้วก็เป็นผลรดักต์หนังฟ้าของเราเนี่ยมีอาราบลาเจลแล้วก็กันแดดนะคะสองตัวนี้นะคะอยู่มาตลอดนะคะ9ปีไม่เคยมีทีเซนเตอร์ลเลยนะคะแล้วก็เป็นการตาลาดที่แทบจะใช้งบน้อยมากๆเลยะค่ะเพราะว่าลูกค้าซื้อซ้ำตลอดรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติค่ะจริงๆแล้วเคยเริ่มกานกับคุณแอนไปแล้วหนึ่งรอบค่ะและนี้ก็คือรอบที่2แล้วแล้วก็กระแสตอบรับดีมากๆจริงๆแล้วแฟนคลับมากาคือน่ารักมากๆจริงๆครับผมก็รู้สึกรู้สึกรู้สึกว่า เหมายถึงว่าชื่นชมเขามากๆคนระับชื่นชมน้องแอนมากคนที่แบบเริ่มธุรกิจตั้งแต่เด็กๆแล้วก็แบบประสบความสเร็จได้ขนาดนี้กดเป็นกำลังใจใแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กรุ่นใหม่หลายๆคนเลยขอบคุณนะคะอันนี้หนูเป็นน้องใช่ไหมเป็นน้องคือหน้า,เ,นนาเด็กม,มากๆ <มา S 1> เลยพยายามอยู่ครับจี่นทีฟเวอรเลยเราจะอย่าไอ้พยงวันต่อเลยพี่ราไอออร์ดอนจะบอกคุณอยูจะดูจะพิจารณาอะไรที่เกี่ยวกับไรก็ได้ ประเทศไทยนะคะเราก็มีตัวแทนจาหน่ายทั่วประเทศเลยนะคะทั้งเมียนมาในไทยนะคะแล้วก็ทั้งตัวแทนไทยคะ่ะถ้าตัวแทนไทยนะคะสามารถติดตามช่องทางติ๊กต็อกได้เลยนะคะเยอะมากๆนะคะจะมีการออปอกตะก้าติ๊กต็อกไว้นะคะแล้วก็เพจไออาร่าไทยแลนด์ค่ะถ้าเมียนมาสามารถติดตามที่เพจไออาร่าเ <c oughs> มียนมาบายซีอีโอได้เลยะคะ่ะ